หนูมา
โชว์เลย
เก่งเหมือนกันกับพี่ตาเลยค่ะ
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าแม่นแบบทะลุทะลวง
อะไรเนี่ย
แม่นมากค่ะ
อีลูกบาสยังพอไหวนะอี
จานล่อน
จานล่อนเนี่ยมันแบบ
ยากเลย
คุมทิศทางยากมากเลยอ่ะนี่ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ดีดีดีสุดยอดสุดยอด
ของผมผ่านมายังครับคลิปของผมครับ
อ๋อของเจ๊เหรอ
ไม่แม่นเลยอ่ะ
เอา
เอาแล้วจะไปสู้ไหวเหรอ
มาทำไมอ่ะ
แต่มีดีอย่างนึงคือไม่เดิน
โอ้เป็นง่อย
ไม่เดินวิ่งอย่างเดียว วิ่งไปไหนมาไหนวิ่งไปได้หมดไปตลอดวิ่งไปไหน
วิ่งไปไหน
ไปดูเขาว่า
ไม่ความต่อเนื่องของเขาไงไปปุ๊บกายใจหมุนกิ้งปุ๊บจุดปุ๊บมีหมุนซ้ายหมุนขวาเดี๋ยวคลิปนี้คลิปที่สาม
ที่สามแล้ว แน่นอน
มา
เอาชุดนี้มาให้ดูเลยนะเนี่ย
ที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะ
เจอกันเลยครับนี่มาเลยครับ
เอามาเลย ตัวเป็นๆเอา จากคลิปเลย
ไม่เจอนี่ไม่เจอนานแล้วคนนี้น่ะ
แหวกมาเลย โหดอะไรนั้นวะ
สวัสดีครับ
กับทีม
ทีม
อันนี้อยู่ใน
ก็
แนะนำ
คลิปที่เราเห็นเลย
คลิปที่เห็นเมื่อกี้ก็คือทีมฝรั่งนะครับ
อ๋อ
ชื่อทีมเลยนะครับก็คือทีม
อ๋อเป็นชื่อทีม
free running ของนั้นแล้วก็เพื่อนจากต่างประเทศของนั้นนะครับ
โอ้
แต่เหมือนฝรั่งมากเลยนะใส่
แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมด้วยเหรอ
ฝรั่งทั้งหมด
ครับผมก็นี่คือแบบว่าเด็กๆกรุงเทพที่แบบว่าเล่นด้วยกันแล้วก็ train ด้วยกันนะครับ
โอ้แสดงว่ามีเครือข่ายเยอะแยะมากมาย
เก่งมาก
ครับผม
เวลาที่เล่นเลยต้องใส่ safe ไหมมี safe เขาเปลี่ยนตัวสดเลยอ่ะ
ก็กีฬา free running มันเกี่ยวกับให้ฝึกร่างกายให้แบบว่ามีประโยชน์แล้วก็ได้เล่นแบบว่าทุกท่า save กับตัวเองได้แล้วก็ไปเล่นข้างนอกได้ด้วยนะครับก็เลย
จริงๆมันยืดหยุ่นนะมันยืดหยุ่นทั้งตัวเลยเนาะ
ครับผม ใช่ครับก็เลยเราซ้อมเทคนิคที่แบบว่าทำโดยไม่ต้องมีแบบว่าอุปกรณ์มาป้องกันอะไร
นานไหมกี่ปีอนันต์กี่ปี
ผมก็เล่นประมาณ6 ปีแล้วนะครับ
คนนั้นเดี๋ยวเราไปข้างนอกจัดห้องส่งไว้ให้เต็มที่เลยเพราะเดี๋ยวจะเซ็ต
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
บางจุดเท่าที่จะได้
ครับผม
ไม่ได้จะให้ไปถ่ายในตึกของเวิร์กพอยต์ด้วยไปกระโดดอยู่ข้างกำแพงต่างๆด้วยไปด้วยแล้วเป็นยังไงโชว์พวกเราให้เห็นเดี๋ยวจะท้ากันยังไงว่ากันไปนะ
ครับผมได้เลยครับ
ไปเลยไหม
อ้าว ไปเลย
ไปเลยครับผม
ไปเล ย เอาละครับ ขณะนี้ เราได้เคลื่อนย้ายทั้งหมดมาอยู่ที่ห้องส่งใหญ่ยักษ์ของเราอีกจุดหนึ่ง
ใช่แล้ว
นะฮะมันใช้พื้นที่เยอะแยะมากมันยากมันง่ายยังไงการที่ทุกคนที่จะไปเล่นเนี่ย
ร่างกายต้องพร้อมแล้วก็หัวต้องพร้อมด้วยนะครับต้องฝึกทั้งสอง
อ่ะฮะ
แล้วหัวคือหัวพร้อมคืออะไร
หัวต้องพร้อม
สมอง
เวลา
สมองนะครับความคิดความ
ยังไง
หัวพร้อม
ชัวร์ของตัวเองนะครับ
อ๋อ
พร้อมที่จะแตกหรือเปล่า
ตอบได้เขาตอบได้
ถามเลย
เราพูดคุยได้เดี๋ยวโชว์ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยมาตรงที่ตรงนี้เลยนะ มาถึงเวลาละท้าคนชนคลิปเทลมีมา
อ่ะ
ไป
เอาละ
ขอบคุณครับ
มอบกับเครื่องสำอางเทลมีค่ะมอบกันไปก่อนนะก่อนจะแข่ง
เอายังไงดี free running มันคือการ running คือการวิ่งที่ฟรีมีการเคลื่อนไหวผมจะไม่เอาของนิ่งแล้วล่ะผมจะเอาของวิ่งเหมือนกันผมมีรถอยู่คันหนึ่ง
อ่า
จับจังหวะยังไงก็ได้เมื่อพร้อมคุณต้องวิ่งทะลุรถผมให้ได้
ฮะ
ได้หรือไม่ได้
โอ้
คุณแมวก่อนวิเคราะห์แล้วตะกี้เห็นก็พอสมควรคราวนี้รถจะวิ่งด้วย
เบลคิดว่าคือจริงๆเขานะคือคนที่จะเล่น free running ได้จะต้องมีการฝึกฝนแล้วก็ต้องมีทักษะที่ดีนะคะแล้วก็เบลคิดว่าเขาน่าจะทำได้ค่ะ
โอ้โหได้นะครับให้กำลังใจ
ได้ หนึ่งคนแล้ว
ถือว่าให้กำลังใจ ได้บอล
ได้อยู่แล้วครับ
ไปหนุ่มเหมือนกัน
ครับผมมั่นใจเลย
ตัวเองเคยเล่นไหม free running
ไม่เคยครับ
แต่จะตีลังกาบ้างกระโดดบ้าง
ใช่ครับตีลังกาบ้างกระโดดบ้างมั่นใจอยู่แล้วครับ
แต่ก็มั่นใจนะ อ้าวได้สองแล้ว
ครับผม
ได้
มาเด็กหญิงจอย เช็ดเหงื่อ เช็ดเหงื่อไม่มีผลต่อคำตอบนะ
คิดว่าได้ไหม
ตอบไม่ถูกเหมือนกันครับ
แต่พี่มั่นใจว่าได้
โอ้ได้หมดเลยนะ
ดู
โอ้โห
ได้
สามคนตอบได้หมด
แล้วอะไร ตกลงทุกคนให้กำลังใจเชื่อมั่นหมดว่าทำได้
ได้หมด สามได้
ได้แน่นอน
เอาละครับท่านผู้ชมนะฮะก็ให้กำลังใจและขอกำลังใจด้วยนะครับรถจะวิ่งคุณอนันต์วาก็จะวิ่งต่างคนต่างวิ่งนะฮะและหาจังหวะทะลุเข้าไปในหน้าต่าง นะฮะม้วนอยู่กี่พันรอบไม่รู้แหละแล้วก็ต้องออกมาให้ได้แล้วรถก็ไม่หยุดด้วย สักครู่หนึ่งนะฮะเรามาลุ้นว่าได้ไม่ได้นะครับชิงร้อยชิงล้านSunshine Day
ลมแห่งความคิดถึงลมแห่งความรัก เรารักสิ่งของใดสิ่งของนั้นก็ต้องรักเราต้องมาหาเรา
เครื่องสำอางเทลมี AJ ผ้าเบรก เอ็มโก้โรเทค X Series เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก
คนชมคลิปครับตอนนี้กำลังตื่นเต้นและลุ้นอย่างเต็มที่ว่าจะวิ่งทะลุรถที่กำลังวิ่ง
ลุ้นจริง
ได้ไม่ได้
มันยากมันยากนะแต่ว่าดูคะแนนกันก่อนนะคะตอนนี้คุณเบลมี1คะแนนค่ะ และคุณบอลมี0คะแนนค่ะ ส่วนคุณจอยก็0คะแนนค่ะ รอบนี้สนับสนุนโดยกาแฟบอดี้ไอซ์คอฟฟี่
เอาละไปชมไปเชียร์กันนะฮะรถก็วิ่งคนก็วิ่งจะทะลุ ออกไปได้หรือไม่
อีท่าไหน
พร้อมไปชมเลย เอาละ ตอนนี้ ทุกคนให้กำลังใจคุณอนันต์มาเต็มที่แล้วส่งกำลังใจ รถพร้อมอยู่แล้ว นะฮะคุณอนันต์จะใช้วิธีอย่างไรแล้วแต่เลย
ครับผม
เพียงแต่ว่าคุณต้องวิ่งหรือเคลื่อนไหวตลอดเพราะว่ามันเป็น free running รถก็จะต้องเคลื่อนตลอดจังหวะที่จะเข้าไปคุณจะสั่งรถช้ารถเร็วอยู่ที่คุณ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เอาละครับพวกเราปรบมือเชียร์ พยักหน้ากันนะครับรถเคลื่อนครับไป ออกมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับเอาละครับเอาละครับโดดมาครับโดดเข้ามาแล้วครับโอ้ เร็วมากเลยนะครับสุดยอดนะครับ ทำได้ เร็วมากเลยอ่ะ
เร็วแล้วดูมันง่ายง่าย
นะครับเร็วมากๆเลยคือส่งสัญญาณนะครับนิ้วโป้งให้กับรถนะครับจังหวะที่เราเข้าไปข้างในปั๊บนะฮะเราเห็นหายไปแป๊บๆอยู่นิดนึงแกโผล่ขามาปั๊บเนี่ยก็โผล่หัวมาปั๊บวิ่งมาเลย
ง่ายมากเลย โอ้โห
โอ้โห
เร็วและง่าย
เข้าไปยังไง
speed มันยังไงฮะถึงจะบล็อกเข้ามาได้
ก็ speed ที่วิ่งคือให้เท่ากับรถ
ครับ โอ้แล้วพุ่งเลย
แล้วก็พุ่งเข้าครับ
แต่ตอนนี้มันรถก็เคลื่อนไหวอยู่นะ
ครับผม
โอ้โหแล้วก็เป็นอยู่ในนั้นกี่รอบฮะ
รอบเดียวครับรอบ
รอบเดียวนะฮะหนึ่งรอบหนึ่งรอบ
ถ้าอย่างนี้ผมว่าก็ยังจะยากนะ
โอ้นี่มันเป็นช่องเล็กๆของหน้าต่างด้วยนะ
อย่าไปเปิดที่รถบริษัทเดี๋ยวประตูร่วงนะ
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ ผมว่ามันรถแข็งแรง
มันเล็กมากนะเนี่ย
เล็กมากเลยต้องตัดสินใจเพราะพลาดปุ๊บเนี่ยศีรษะโดนข้างโดนบนโดนล่างได้หมดเลย
เมื่อกี้ดูไม่ทันเอาขาเข้าหรือเอาหัว
เอาหัวเข้าครับได้โรมเข้าครับ
โอ้โหแต่ตอนออกมานี่ขาโผล่สองขาก่อนนะแล้ว
ถ้าตรงนี้ยังโอเค
ครับผม
อยู่ดีพวกก็หัวโผล่พุดออกมาเลยอ่ะ
เข้าไปเลย
แม่
เร็วมาก
สุดยอดจริงๆนะฮะทำได้นะครับ ผู้ที่ชมอยู่นะฮะน้องๆนะฮะอยากจะเล่นต้องไปปรึกษาพี่อนันต์วานะฮะขอบคุณด้วยนะฮะขอบพระคุณครั
ขอบคุณทั้งทีมเลยค่ะ
บ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คะแนนก็ได้เท่ากันทุกคนเลย
คะแนนเท่ากันเลยนะคะได้เหมือนกันเลย
นะเท่ากันหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรแกรมเยอะแยะอีกมากมายต่อไปนะครับที่วัดจุฬา Sunshine
ค่ะ ซันชายเดย์
ลมแห่งความคิดถึงลมแห่งความรัก เรารักสิ่งของใดสิ่งของนั้นก็ต้องรักเราต้องมาหาเรา
ชิงร้อยชิงล้าน
Sunshine Day
ช่วงว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยว
มาแล้ว
ว้าวนะคะดูคะแนนกันก่อนเนาะ
ครับ
อ้าวตอนนี้คุณเบล2คะแน
2 คะแนน
น และคุณบอลนะคะ1คะแนน ส่วนสาวจอยก็1คะแนน
1 คะแนน
ว้าวว้าวว้าวสนับสนุนโดยเครื่องดื่มฉลามค่ะ
เอาละ
อ่ะ
พร้อมจะว้าวกันนะ มา3ท่านมาว้าวกันเลย
มา
มา
มาอีกแล้ว
ทุกคนนี่ว้าวสนุกสนานทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์มันจริงๆคุณแท่ง
เตรียมกันมา
อาทิตย์นี้ก็อีกแล้วครับว้าวว้าวว้าว
ครับ
โอ้
อยากยกมือแล้วเนี่ยอยากยกมือแล้วเนี่ย
เลือกจ้ะ
เคยว้าวยังน้องเคยว้าวว้าวยัง